ญาติโยมทั้งหลาย เคยสงสัยไหมว่า ทำไมในวันวิสาขบูชา เราต้องพากันไปวัด ไปกราบพระ ทำบุญกันมากมาย อาตมาจะขอเล่าให้ฟังอย่างง่ายๆ นะ เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงนำทางฉันใด พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นดั่งแสงสว่างแห่งปัญญา นำทางให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธองค์ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ถือเป็นวันสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา การที่เราไปวัด ไปกราบพระในวันวิสาขบูชา ก็เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนธรรมะให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริงถึงความจริงของชีวิต พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สัพเพ ธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราก็จะปล่อยวางความทุกข์ลงได้บ้าง ในวันวิสาขบูชานี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีสติปัญญา รู้จักปล่อยวาง และดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อความสุขสงบในจิตใจของเราทุกคนเถิด